เมื่อจิตแพทย์วิเคราะห์ MV เพลง สาธุของ ASIA เซเว่น Featuring ปลายกนกพร ในมุมมองของหมอ MV เพลงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากถึง เก้า จุด เคยไหมครับ คนรักตรงหน้าเหมือนหลุดไปเป็นอีกคน ไม่ใช่หมดรัก แต่เหมือนมีแรงดึงบางอย่างแย่งเขาไปจากเรา ฉากแรกของ MV ในบ้านที่ควรจะอบอุ่นที่สุด คู่รักกำลังช่วยกันออกแบบการ์ดแต่งงาน แต่ความสุขกลับถูกขัดจังหวะ ใครบางคนมาเรียกชายหนุ่ม พร้อมนำถุงผลไม้เล็กๆ มาให้ที่หน้าบ้าน แววตาหญิงสาวเปลี่ยนไปทันที เพราะลางสังหรณ์บอกเธอว่าความรักนี้กำลังถูกรบกวน และสัญญาณแรกก็โผล่มา เมื่อชายหนุ่มเผลอซี๊ดปากเบาๆ แล้วมองตามแขกปริศนา เหมือนตัวนั่งอยู่ตรงนี้ แต่ใจมันไหลออกไปนอกบ้านแล้ว ในมิติทางไสยศาสตร์ นี่อาจเป็นสิ่งที่เรียกว่าเสน่ห์ยาแฝด มนต์คาถาที่ปลุกความอยากสร้างความใคร่และเร่งความหลงไหล ในมุมหมออาการนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อาจเป็นอำนาจของฟีโรโมน สารเคมีล่องหนที่เปลี่ยนคนรักให้กลายเป็นคนแปลกหน้าได้ในเสี้ยววินาที เพียงเพราะสมองส่วนอารมณ์ถูกควบคุมด้วยกลิ่นกาย สายตา หรือบรรยากาศ สีแดง ตัดภาพมาที่หญิงสาวอีกคนหนึ่ง เธอถือรูปของชายหนุ่มไว้แน่น หมอขอเรียกเธอว่าสาวผมสั้น ห้องของเธอไม่ใช่ห้องของคนเหงาธรรมดาแน่ๆครับ มันเหมือนห้องพิธีกรรมที่เต็มไปด้วยเครื่องรางของขลังและสังเกตไหมครับ สีของสิ่งต่างๆ ภายในห้องถูกแทนที่ด้วยสีแดง ในทางไสยศาสตร์ สีแดงเป็นตัวแทนของเลือด มันมักถูกใช้ในพิธีกรรมที่ต้องการพลังอำนาจเพื่อมัดใจ สีแดงคือสีที่ปลุกสัญชาตญาณดิบได้ไวที่สุด มันสามารถกระตุ้นให้เราใจสั่น เกิดความอยากครอบครอง หรือแม้แต่มีอารมณ์ทางเพศได้แบบฉับพลัน ทุบศาลเชื่อไหมครับ บางฉากที่เราดูแล้วคิดว่าผีเข้าจริงๆ มันอาจเป็นสัญญาณอันตรายของสมอง อาการของชายหนุ่มค่อยๆหนักขึ้น เขาเหม่อลอย ไม่กินจนแฟนต้องป้อนข้าวให้ เขาเอาแต่มองหน้าบ้านแล้วยิ้มคนเดียว เหมือนเห็นใครสักคนยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ แล้วเขาก็เริ่มดีด กระสับกระส่าย นั่งไม่ติด เหมือนมีแรงดันให้ต้องทำอะไรสักอย่าง สุดท้ายเขาเดินไปหน้าบ้าน แล้วทุบศาลพระภูมิจนแหลก ตัดภาพไปไกลๆ สาวผมสั้นแอบมองอยู่ พร้อมรอยยิ้มเยาะแบบคนที่คุมเกมได้ ในความเชื่อไทยศาลพระภูมิคือสัญลักษณ์ของการคุ้มครองบ้าน เหมือนเสาเขตแดนที่บอกว่าพื้นที่นี้ปลอดภัย พอศาลถูกทุบ มันเหมือนเกราะของบ้านถูกเปิดให้สิ่งไม่ดีเข้ามาง่ายขึ้น จุดที่น่าสังเกตคือภาพแบบนี้ในชีวิตจริงก็เกิดได้ครับ บางครั้งมันคือภาวะที่สมองรับไม่ไหว จนคนเห็นหรือเชื่อสิ่งที่ไม่มีจริง แล้วพฤติกรรมก็เปลี่ยนไปเหมือนคนละคน สีขาว หญิงสาวพาชายหนุ่มคนรักไปหาพ่อหมอเพื่อปัดเป่า ตอนนี้เขาดูไร้สติ ตาเหม่อลอย เหมือนถูกครอบงำ และดูเหมือนมนต์ดำของสาว ผมสั้นจะแก่กล้า จนพิธีทั่วไปเอาไม่อยู่ คำแนะนำของหมอเมื่อเห็นใครเปลี่ยนไปมากแบบนี้ สิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่แค่การทำพิธีครับ แต่คือการพาเขาไปพบแพทย์เพื่อเช็คระบบประสาทและสมอง ในคืนที่มืดมิด ชายหนุ่มเดินออกจากบ้านไปเหมือนหุ่นเชิด หญิงสาวคนรักจึงต้องตัดสินใจเข้าสู่พิธีกรรมเดียวกับคู่แข่ง ต่างกันแค่ด้ายที่พันเป็นสีขาว ในทางไสยศาสตร์ด้ายขาวหรือสายสิญจน์มักถูกใช้ในความหมายของการคุ้มครอง หรือผูกให้พ้นสิ่ง
อัปมงคล
ส่วนในทางจิตวิทยา สีขาวคือสัญลักษณ์ของการชำระล้างและความสงบ เป็นตัวแทนของรักที่เป็นกุศล เช่น
ความปรารถนาให้เขา
กลับมามีสติ
ได้อีกครั้ง
สาวผมสั้น เชื่อไหมครับ ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากการแย่ง มักจบด้วยคำเดียว ความระแวง ชายหนุ่มนอนอยู่บนตักของสาวผมสั้น แบบไร้แววตาเหมือนคนถูกถอดวิญญาณ รอบตัวคือบ้านที่สกปรก รกรุงรัง สาวผมสั้นลูบไล้ตามร่างกายของเขาช้าๆ แววตาของเธอ หมอดูแล้วไม่ใช่แววตาคนรัก แต่มันคือแววตาที่ภูมิใจว่า
ได้มาแล้ว
ในมุมจิตวิทยาการแย่งคนรักมีจริงไหม
มีครับ
พฤติกรรมนี้เรียกว่า mate poaching หรือการล่าเหยื่อที่มีเจ้าของ งานวิจัยพบว่าคนบางกลุ่มมักหลงเสน่ห์คนมีคู่แล้ว เพราะมันเหมือนพวกเขาถูกคัดกรองมาแล้วว่ามีดี ความจริงที่ซ่อนอยู่คือความสัมพันธ์แบบนี้มักจบลงด้วยเศษซากของความรู้สึก หรือกลายเป็นความหวาดระแวง
ว่าจะถูกแย่งไปได้เช่นกัน
หุ่นเชิด นี่คือฉากที่สะเทือนใจหมอที่สุดครับ เมื่อสาวผมสั้นพยายามสวมบทเป็นคนรักที่แสนดี เธอป้อนข้าวใส่ปากชายหนุ่ม
ที่เหม่อ
จนลืมแม้แต่จะเคี้ยวหรือกลืน จนเธอต้องเอื้อมมือมาขยับขากรรไกรแววตาที่ขาวโพลนและว่างเปล่าของเขาในตอนนี้น่าขนลุกมากครับ ในมิติทางไสยศาสตร์นี่คือผลลัพธ์ของ
เสน่ห์ยาแฝด
ระดับรุนแรงที่หวังผลให้เหยื่อหลงจนลืมแม้กระทั่งความเป็นตัวเอง ในมุมหมอภาวะนี้มีชื่อว่า
คาทาโทเนีย
หรือภาวะนิ่งงัน เหมือนคนสติดับชั่วคราว ร่างกายค้างไม่ตอบสนอง เหมือนสวิตช์ถูกปิดเพราะสมองรับความเครียดไม่ไหว เป็นภาวะฉุกเฉินทางจิตเวชที่ต้องเร่งรักษา
อย่างแท้จริง
สองมิติของสาธุ เชื่อไหมครับ ยิ่งชีวิตไม่แน่นอนเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีแนวโน้มจะพึ่งเรื่องเหนือธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเพลงเดินทางมาถึงช่วงท้าย เราจะได้ยินเสียงอ้อนวอน สาธุเด้อ วนซ้ำไปมาคำว่าสาธุจริงๆ แปลว่า ดีแล้ว ถูกต้องแล้ว ยอดเยี่ยม เป็นคำอนุโมทนาสิ่งดีๆ พร้อมกัน
ยกมือไหว้
รับความเป็นสิริมงคล แต่ในเพลงนี้ดูเหมือนสาธุไม่ได้มาแบบคำชม แต่มันมาแบบคำขอของคนเจ็บมามาก ขอให้ได้เจอรักดีๆ ขอให้รักครั้งนี้ไม่พังทลาย และพอดู MV จบ หมอรู้สึกชัดเลยว่ามีคนสองคนที่พูดคำว่าสาธุแต่คนละความหมายกัน สาวผมสั้นสาธุเพื่อให้ได้เขามา ไม่ว่า
ต้องแลกด้วยอะไร
หญิงคนรักสาธุ
เพื่อให้ชายคนรัก
กลับมามีสติกลับมาเป็นตัวเอง สาธุคำเดียว บางคนใช้มันเป็นคาถา
เอาเขามา
แต่บางคนใช้เป็นคำภาวนา
เพื่อพาเขากลับบ้าน ชักเย่อ
คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าบางครั้งความรักก็มีสภาพไม่ต่างจากการ
ชักเย่อ
แล้วเราก็มาถึงฉาก
ไคลแม็กซ์
ของ MV ครับ ท่ามกลางบรรยากาศสีแดงสลัวที่ดูบีบคั้น หญิงสาวคนรักพยายามใช้ด้ายขาวยื้อยุดชายหนุ่มแข่งกับสาวผมสั้นในโลกแห่งจิตวิญญาณ ภาพการดึงสายสิญจน์
จนตึงเปรี้ยนี้
หมอเห็นความจริงที่เจ็บปวดซ่อนอยู่ครับ นี่คือการปะทะกันระหว่าง
การทำเสน่ห์ยาแฝด
และพิธีเรียกขวัญ ถ้าด้ายแดงคือโซ่ตรวนที่ล่ามไว้ด้วยความหลง ด้ายขาวก็คือสายใยแห่งความเมตตาที่พยายามดึงชายหนุ่มให้กลับมา และวินาทีที่การยื้อยุดสิ้นสุดลง ภาพที่เราเห็นคือเชือกสีแดงของสาวผมสั้นสะบัดขาดออกจากกันอย่างไม่เหลือชิ้นดี คำถามที่ติดในใจหมอก็คือ หญิงสาวคนรักเอาชนะสาวผมสั้นที่มีมนต์ขลังขนาดนั้นได้ยังไง เป็นไปได้ไหมว่า
เป็นเพราะชายหนุ่มได้สติกลับมาเอง หรือเป็นเพราะ
แรงดึงที่เกิดจากความหลงมีขีดจำกัดของมันเอง หรือว่าจริงๆแล้วหญิงสาวคนรักอาจมีพลังพิเศษบางอย่างที่สามารถต่อต้านพลังด้านมืดได้ แล้วคุณล่ะครับคิดว่าอะไรทำให้หญิงสาวคนรัก
สามารถเอาชนะสาวผมสั้นมือที่สามได้
ท่อนที่ชอบที่สุด ถ้ามีคำถามว่าในเพลงสาธุหมอชอบท่อนไหนที่สุด แทบไม่ต้องคิดครับ หมอชอบท่อนนี้เลย
จุดธูปเก้าดอกสักการะ ย่อมือสุดศอกทุ่มศีรษะ
จุดธูปเก้าดอกสักการะ ยอมือสุดศอกท่วมศีรษะ เชื่อไหมครับว่าท่อนภาษาอีสานสั้นๆ จากปลายปากกาของครูสลาท่อนนี้ทรงพลังมากครับ แค่ไม่กี่บรรทัดแต่มันวาดฉากให้เราเห็นทันที ธูปเก้าดอก แค่พูดคำนี้ภาพก็มาแล้วครับ แล้วยอมือสุดศอกท่วมศีรษะ มันไม่ใช่แค่ไหว้เฉยๆนะครับ แต่มันคือไหว้แบบยอมทั้งใจ ไหว้แบบขอจริงๆ แล้วดอกไม้มาลัยมาลา นี่คือ detail ที่ทำให้บรรยากาศมันมีสี มีกลิ่น มีพิธีกรรม เมื่อมารวมกับเสียงร้องแหบเสน่ห์สไตล์ อาร์ แอนด์ บี ของน้องปลาย ก็ยิ่งทำให้ความงามของเพลงนี้ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นจริงๆครับ บางทีเพลงที่โดนใจเราไม่ได้ชนะเพราะคำยากนะครับ แต่มันชนะเพราะคำที่ทำให้เราเห็นภาพและรู้สึกเหมือนอยู่ในนั้นได้ทันที ท่อนนี้ไม่ได้ทำให้หมออยากร้องตามครับ แต่มันทำให้หมอ
อยากพนมมือ